Salut à tous สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ
เป็น
ที่รู้กันค่ะว่าถ้าหาอะไรไม่เจอให้เข้ามาที่ร้าน Normal วันนี้สิ่งที่เจอคือ โอ้ เปิดหูเปิดตามาก มันมี boob mask ด้วยเหรือเนี่ย
ด้วย
คือด้วยความอยากหามาสก์หน้าเจอ
แต่มา
boob mask แบบนี้นี่รูปเชอรี่ทำไมถึงใช้รูปเชอรี่
ทำ
นมเท่าเชอรี่นี่หงอยเลยนะแม่
แต่
รู้แหละเขาใช้รูปเชอรี่เพราะมีสารสกัดจากลูกเชอรี่นั่นเอง
เป็น antioxidant ไง
นะจะใช้รูปแตงโมอะไรใด ๆคะแนนดีไซน์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ
แต่
นี่ขนาดซองนะคะ ยังมีโค้งๆนมอะราคาเบาๆ
เป็น
สี่จุดสอง ยูโร ก็ประมาณ ร้อยหกสิบ บาทมองไปข้างบน
มอง
อ้าว มี bust mask ด้วย เป็นมาสก์ก้นนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะใส่บิกินี่อะไรใดๆอ่าซื้อมาสก์ก้นไปมาสก์สักหน่อยจริงๆ
เอา
ใครเคยทำบ้างเนี่ยสารภาพมาหน่อยสิเปิดโลกเปิดใจอะไรจริงๆเรียกคุณสามีมาดู
เปิด ไป
เอ๊ะ ฉันต้องมาร์กตูดไหม นางบอกไม่เป็นไร ตูดเนียนแล้วแหมวันนี้พูดจาเข้าหู
แม่
สงสัยต้องจัดหนัก